นะครับมื้อนี้อยากขึ้นกำไรให้กับพี่กับน้องครับบางคนบ่มีแห้งตามบางคนบ่มีแห้งกับกลุ่มปิดพี่น้องก็ได้เบิ่งกลุ่มเปิดแบบจุใจคือกันครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้องก็รอติดตามว่ามันที่จบแบบใดผ่านกลุ่มปิดไปจัก5-6 มื้อ7 มื้อเดี๋ยวทีมงานเฮาก็สิมีคนแคปลงให้พี่น้องได้เบิ่งดอกนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้กราบขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะครับจากแฟนๆทั่วประเทศพี่น้องต่างประเทศพี่น้องที่เสียสละเวลามีค่าครับเขามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆแชร์ด้วยครับ1แชร์เท่ากับ1กำลังใจบัตร1ใบเท่ากับกำลังใจ1ดวงขอบพระคุณหลายๆอีหลาทักทายพี่น้องเขาจะบอกจะคำสองคำดูลูก
โหล สวัสดีจ้า น้องอาอายสกุณาพรจ้า
น้องอาอายสกุณาพรจ้านะครับผมพี่น้องกระถาเบิ้งครับแต่งตัวถาพี่น้องตั้งแต่โดนเติบแล้วล่ะนะครับผมมานี่ได้ออกมาหาพี่หาน้องแล้วก็เสียลูกสาวลองเพลงให้พี่น้องฟังจากเพลงหนึ่งเฮาก็สิเข้ากลุ่มปิดกันเลยครับแฟนๆนะครับอย่ารอช้าครับพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับกดอยู่ไสล่ะกดมองไหน
กดทางล่างเลยจ้า
<laughs> กดตั้งล่างเลยจ้าโอ้ยขอบคุณพี่ๆแม่ๆหลายๆครับอีหลาจะลองเพลงไหนให้พี่น้องฟังมาดิ
เดี๋ยวจื้อบ่ได้
<laughs> ดูชื่อว่าได้ให้อีพ่อเลือกให้บ่ ให้พ่อเลือกให้บ่ เขาลองเพลงนั้นบ่ มักบ่าวรุ่นน้องไหม
เอาค่ะ
ฮะ เอามักบ่าวรุ่นน้องดูอาจารย์ เอาลองซอยกันเด้อเลย
ลองซอยกัน
เอาลองซอยกันเด้อบัดนี้นางเอกหน่อยกับนางเอกใหญ่ มีผู้มาแซวแล้วอุ๊ยน่ารักจังแม่จ๋าพ่อจ๋าลูกจ๋ามาแล้ว ขอบคุณนะครับแฟนๆจากทุกๆบ้านเลยนะครับผม
บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไปเว้านำจากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีบังอยู่บ่ รุ่นนอกจังแม่นลอ ใจน้อฮักเกินขีดแดง อยากเว้าออกไป เผยใจว่าฮักน้องแหงกะติดที่โต ตำแหน่งหูข้อเว้าบอกเลย ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เขา ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอคำเว้าเปรียบเลยขึ้นคานนานนมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันหัก สิหักใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เศร้า สาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่
ขอเสียงคนมักบ่าวรุ่นน้องแน่แล้ว
เฮ้เฮ้ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ
ยานเจ ยานตีว่าเอ้ยนิดเท่าถ้าบอกไปว่าหาเขา ยานเจอคำเป้าเปรียบเปยขึ้นคานานนมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องดันมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่ซ้ำเท่า กะใจมันหัก สิหาใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายเน้นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว สำน้อยแน่แม่
ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเลยนะครับผมขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม